ไม่ใช่มังคุดนะน้องๆอย่าคิดว่าเป็นมังคุด <laughs> นะครับ งามครับผม อันนี้คือตาล ใหม่ๆสดๆนะครับวันนี้พี่แป๊ะขึ้นมาฝากนะครับผม ขึ้นมาฝาก4ลูก อันนี้เฉาะง่ายหน่อยนึง แต่อีกสองลูกอาจจะแก่นิดนึงกะลามันจะอาจจะดำมันจะฟันยากและอย่างนึงมีดผมก็ไม่ใช่มีดเฉาะตาลนะครับ มีดเฉาะตาลมันจะต้องบางนะครับผมมันจะไม่ติดไม่หนืบไม่เด้งแต่ถ้าเด้งอะมันจะอันตรายกับเราสักหน่อยนึง นี่ครับ ไม่ใช่มังคุดนะน้องๆอย่าคิดว่าเป็นมังคุด <laughs> นะครับ เนี่ยครับเวลาเราเฉาะมาอะไรนี้อีนี้กินไม่ได้แล้วหัวมันจะแก่หมดแล้วนะครับหัวตาลที่เขาแกงหัวตาลก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้มีรอนเดียวท่านผู้ชมทำไมผมรู้ว่ามีรอนเดียวนะครับ สังเกตที่3แฉกโดยยังไม่ต้องฟันนี่ถ้าใคร ไม่รู้ก็ฟันตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะรู้ว่ารอนมันอยู่แถบไหนนะครับผม ลูกมันเบียดมันเบี้ยว1แฉก2แฉก3แฉกความจริงอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ลูกนึง รอนนึงตรงนี้รอนนึงแต่มันเบี้ยวอย่างนี้ไม่มีแฟบนะครับ อันนี้เนี่ยรอนนึงอย่างใหญ่เลยนะครับรอนเดียวนะครับลูกนึงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแก่ไหมนะครับ เป็นตาลหัวลมนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูของมันนะ ฟันยากหน่อยนะครับ โอเค เอ๊ยังดีอยู่นะครับผม โอ้โหไม่ใช่เล็กๆคุณผู้ชมนี่ เบลเลอร์เลยครับ อันนี้ก็รอนหนึ่งท่านผู้ชมเพราะตรงนี้มันแฟบมันแฉบมันแฟบนะครับแฟบ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่แถวนี้หนึ่งรอนนะครับ ผมฟันผิดเลนไปหน่อยหนึ่งท่านผู้ชม แต่ก็ยังชาร์ปอยู่ครับผม เห็นไหม เนื้อเน้นๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่ใช่เล็กเลยนะท่านผู้ชมดูมือผมดิ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเห็นเนื้อไหมครับ ปอกเปลือกนะครับผมหรือใครจะกินแบบนี้ก็ได้ ปอกในปากนะครับผมหลายๆท่านคงเคยแล้วล่ะนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดเดี๋ยว มีดไม่ได้เปื้อนนะมันจะเป็นสีนี้เองนะครับผม ส่วนนี้2ลอนนะครับ ทางนี้มันแฟบปกติก็จะ3นะครับ ทางบ้านผมมาน้อยครั้งที่จะเจอ4แฉกนะครับ4แฉกก็หมายว่ามัน1ลอน2ลอน3ลอน4ลอนนะครับ กำลังอ่อนเลยนะครับผมกำลังกินนะ ตาลครับผมขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ